ตั้งแต่วัยรุ่นแรกๆก็ 2545 มั้งครับถ้าจำไม่ผิดตอนนั้น ก็ได้เห็นบริษัทเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่กับนายอยู่กับเจ้านายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ก็เห็นมาตั้งแต่ตอน ห้องแถว ที่ศูนย์เชียงกงฮะ ก็เห็นท่านลำบากทำอะไรมาก็กว่าจะมาเป็นวันไทแทนวันนี้ก็ค่อนข้างนาน 25 ปีแล้ว ก็ได้เห็นความเติบโตอะไรมาหลายๆอย่าง ก็รู้สึกก็ประทับใจแล้วก็ภูมิใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่
ก็ความประทับใจ ของบริษัทในที่ทำงานบริษัทนี้นะคะ ก็ ทำงานมา 15 ปีเนี่ยก็เห็นบริษัท เนี่ยมีความเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ประทับใจในความสามารถในความเก่งของผู้นำบริษัทเราอย่างคุณทวีสุข ค่ะ คุณทวีสุขก็จะคอยถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจในการทำงานให้เราเข้าใจและสามารถทำงานต่อไปได้ค่ะ จะบอกน้องๆนะคะ ก็ตั้งใจทำงาน มีความสุขกับการทำงานใส่ใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ขอขอบคุณ ทางคุณทวีสุขและคุณสาวิตรีนะคะ ที่ให้โอกาส ได้เข้ามาร่วมทำงานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของบริษัทนี้ค่ะ
ความประทับใจที่พี่อยู่ที่นี่มาพี่ทำงานมาที่นี่ประมาณเข้าปีที่14ค่ะ พี่ก็ประทับใจที่นี่หลายๆอย่างเพราะเราอยู่กันมานานนะคะหนึ่งคือประทับใจ ผู้บริหารประทับใจคุณทวีสุขประทับใจคุณโหน่งคือ ท่านสองคนเนี่ยให้โอกาส และก็ให้ความรู้ในการทำงานนะคะ มากมายเพื่อที่เราเอาความรู้ที่ได้จากแกเนี่ยมาสอนน้องๆที่เข้างานมาใหม่ นะคะแล้วก็งานทุกวันเนี่ยที่ออกมาได้ก็เกิดมาจากความร่วมมือของน้องๆทุกคน ร่วมมือกันทำงานเพื่อให้งานของเรางานบัญชีงานการเงินสโตร์จัดซื้อของเราประสบความสำเร็จค่ะ
5 4 3 2
รู้สึกประทับใจที่ได้ทำงานที่บริษัทในเครือไทแทนกรุ๊ปค่ะ ทางบริษัทให้ความสำคัญกับพนักงานทุกท่านค่ะ ทุกเชื้อชาติมีความเท่าเทียมกันหมดค่ะ รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ทำงานที่บริษัทนี้ค่ะ และรู้สึกขอบคุณทางบริษัทที่ให้โอกาสในการทำงานที่บริษัทนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่มากี่ปีแล้วคะ
มา18 ปีแล้วครับ
มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับบริษัทคะ
เกี่ยวกับงานที่ถนัดกับเชื่อมประดิษฐ์กล่องเคนนะครับ
ทำงานที่นี่มีความสุขไหมคะ
มีความสุขครับงานที่เราชอบ
มีความประทับใจอะไรเกี่ยวกับบริษัทคะ
ประทับใจที่ว่าเรากันเองมากกว่าที่ เราทำงานด้วยกันครับ
มีความสุขไหมคะที่ทำงานที่นี่
ก็มีครับ ถ้าไม่มีก็อยู่ไม่ได้นานถึงขนาดนี้ครับ
มีความประทับใจแบบอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องครับผม
มีความประทับใจอะไรถึงบริษัทไหมคะ
ความประทับใจที่ได้อยู่เกมตันก็คือ ได้ความรู้ได้มีประสบการณ์ในงานใหม่ ๆ ที่เราได้รับมา แล้วก็คือได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบเราถนัดครับ
ความประทับใจก็คือได้รับโอกาสนะคะและความไว้วางใจนะคะในการทำสิ่งใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็ทุกคนในองค์กรนะคะก็ให้คำปรึกษาในเรื่องงานในเรื่องต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ
ในความประทับใจของบริษัท นะคะ ก็ประทับใจในพี่ๆทีมงานบริหารทุกคนนะคะ รวมไปถึงคณะบริหารทุกๆท่านนะคะ พี่ๆในฝ่ายบัญชีทุกๆคนนะคะ ซึ่ง เขาจะมีความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็มีการสอนงานนะคะ แล้วก็ ที่นี่นะคะก็เปิดโอกาสใหม่ๆนะคะ ให้กับเด็กรุ่นใหม่นะคะ ได้ ลองทำในสิ่งที่มันยากนะคะ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะ ให้เพิ่มศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ